ขอกราบนะครับสวัสดีนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับช่องเราก็กลับมาอีกแล้วนะครับโอ้โหหลังจาก ไม่ได้อัดคลิปพระเครื่องนะครับมานานมากนะครับไม่ได้ลงมาเป็นเดือนกว่าแล้วนะครับ โอ้จนผู้ชมหลายๆคนก็ลืมไปน่าจะลืมช่องเราไปแล้วมั้งครับ เออช่อง Th Com นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวพระเครื่องนะครับ มาแนะนำแล้วก็มา เอ่อปล่อยเช่าด้วยนะครับปล่อยเช่าบูชาใน Shopee และ Lazada เช่นเคยนะครับ ช่องทางประจำช่องทางหลักของทางร้านเรานะครับหรือว่าอาจจะทักไลน์มาด้านล่างก็ได้นะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับพระเครื่องอ่าพระบ้านผมเองนะครับ พระผมเป็นคนอุดรนะครับบ้านอยู่อุดรนะครับ ก็เลยมาปล่อยเช่านะครับรีวิวพระเครื่องหลวงพ่อเจริญฐานยุตโตนะครับอ่าครับ เพราะว่า กระแสเรียกร้องทางร้านนี่เยอะมากนะครับคนชอบเยอะนะครับ นี่ครับก็จะมีสองรุ่นนะครับที่มารีวิวก็จะเป็นเหรียญฉลองฉัตรทองคำนะครับปีสองห้าสี่ห้านะครับ เหรียญสวยประสบการณ์เยอะแล้วก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ มีราคาเคยมีราคาแพงมากนะครับสมัยที่พระ หลวงพ่อเป็นกระแสในวงการพระเครื่องนะครับนี่ครับ มีมาแบ่งเหรียญหนึ่งนะครับจะเอามาให้ชมนะครับเนี่ยครับ แล้วก็แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญ สายฟ้าสร้างวิหารนะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นการไฟฟ้าจัดสร้างนะครับ เป็นเหรียญที่น่าสนใจมากนะครับนี่นำมารีวิวกันนะครับหลวงพ่อเจริญฐานยุตโตนะครับนี่ครับ วัดโนนสว่างนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับอยู่ที่อำเภอหนองวัวซอนะครับ มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับรุ่นแรกนะครับที่แนะนำกันนะครับ เหรียญรุ่นฉลองฉัตรทองคำนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็ จะมีสองเหรียญนะครับนี่ผมปล่อยเหรียญพร้อมเลี่ยมให้นะครับนี่ครับใน Shopee และ Lazada ครับ เรามาฟังประวัติเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญชื่อรุ่นว่าฉลองฉัตรทองคำเลยนะครับจัดสร้างในปีนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับนี่ครับจัดสร้างในปีสี่ห้าก็เรียกว่าเป็นพระดีปีลึกนะครับ นี่ครับสมัยยอดนิยมนี่ราคา กับความนิยมนี่เป็นรองรุ่นแรกนะครับกับรุ่นหมูอ่า ถ้าจำไม่ผิดคือหมูทองคำรุ่นแรกนะครับแล้วก็เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อนะครับ แต่ก่อนรุ่นนี้เคยแพงมากนะครับแล้วก็เป็นที่ รู้จัก กันในวงการพระเครื่องหลวงพ่อนะครับ เพราะว่ามีการคนห้อยคนเช่าบูชาเกิดประสบการณ์มากมายนะครับทั้งด้านทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ทางร่ำรวยเงินทองนะครับโชคลาภนะครับโชคลาภค้าขายนะครับ ก็เรียกว่าพุทธคุณคุณนี่ครอบจักรวาลเลยนะครับก็เป็นเหรียญครับที่ทางวัดโนนสว่างนะครับจัดสร้าง ขึ้นมาเนื่องในโอกาสฉลองนะครับจัดสร้างฉัตรทองคำนะครับทางที่โบสถ์ใหญ่นะครับในศาลาใหญ่นะครับ ก็จะมีเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ ทองแดงนี่ทราบการจัดสร้างน่าจะหมื่นกว่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่เนื้อเงินนี่จำจำจำนวนสร้างไม่ได้น่าจะน้อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยพบเจอเนื้อเงินนะครับ รุ่นนี้ครับฉลองฉัตรทองคำนะครับอ่านะครับ เหรียญคร่าวๆนะครับนี่ครับ แต่ก่อนราคาถ้าในวงการนี่โอ้โหหลายพันนะครับเหรียญนี้นะครับอ่าเรื่องจริงนะครับ สมัยที่เป็นกระแส ในช่วงนี้ด้วยด้วยสภาวะเศรษฐกิจก็ อ่าเหลืออยู่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยกลางๆจนถึงหลักร้อยปลายๆนะครับ อยู่ที่สภาพนะครับ อ่านี่ครับ พิมพ์เหรียญก็จะเป็นรูปไข่นะครับ รูปไข่แล้วก็เป็นพิมพ์ครึ่งองค์หลวงพ่อเจริญนะครับ แล้วก็จะเป็นหลวงพ่อห้อยประคำนะครับนี่หลวงพ่อจะชอบห้อยประคำเนี่ยครับ ก็เป็น พระที่มีเกนะครับ แต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ หลักๆเลยพระเก๊เนี่ยจะบวมน่าจะไม่เหมือนนะครับ น่าจะ คือดูแล้วรู้เลยพระเก๊แล้วก็ตัวหนังสือจะไม่คมนะครับอ่านี่ครับ นี่ครับพระแท้ก็จะคมๆตัวหนังสือเรียง สวยๆเลยนะครับนี่ครับ พระครูพิพัฒน์วิทยาคมนะครับนี่ครับ พระครูพิพัฒน์วิทยาคม พระอาจารย์เจริญฐานยุตโตนะครับนี่ครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับ ผิวม่วงๆเลยนะครับ นี่ครับแววตาอะไรต่างๆคมชัดนะครับ พระเก๊นี่ตาจะบวมๆไม่เป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับนี่ครับ นี่องค์นี้ก็ผิวตรงจมูกเปิดนิดนึงนะครับนี่ครับ นี่ครับตรงปากหลวงพ่อนะครับ ตรงกลางจะมีอ่าเนี่ยครับเป็นตุ่มๆนูนๆอยู่นะครับ พระเก๊จะไม่มีนะครับพระเก๊รุ่นนี้ ผมก็ไม่มีเหรียญเก๊มาให้ดูนะครับ เพราะว่าเคยเจอนานมาแล้วนะครับ แต่หลังๆด้วยความนิยมลดลงนะครับ ก็เลย ทำให้พระเก๊ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ นี่เช่าได้สบายหายห่วงครับ แล้วก็เส้นผมหลวงพ่อนี่จะคมชัดนะครับนี่ครับ คมสวย พระเก๊นี่จะไม่สวยแบบนี้นะครับนี่ครับ ริ้วรอยบนเหรียญนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับ อืมเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่แนะนำนะครับให้เก็บนะครับ เพราะนิยมมากนะครับ ในสายนี่เซียนพระรู้กันดีนะครับ รุ่นนี้ นี่ครับ ข้างบนก็เนี่ยครับจะเป็นจุดๆๆจะคมชัดเลยครับ จุดกลมๆเนี่ย พระเก๊จะบวมมากนะครับนี่ครับ แล้วก็การเจาะหูห่วงจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ สวยมากนะครับ จะเจาะแบบสวยเป๊ะเลยนะครับ อ่านะครับ นี่ครับสวยมากครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ครับ ก็จะเป็นรูปฉัตรทองคำนะครับ รูปฉัตรนะครับ เราเขียนนะครับรุ่นฉลองฉัตรทองคำนะครับ ปีสองห้าสี่ห้านะครับนี่ครับวัดโนนสว่างตำบลหมากย่านะครับอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ มียันเนี่ยครับ สังเกตความเป็นธรรมชาติ ดูผิวพระนะครับ โอ้โห สวยวิ่งเลยครับ นี่ครับ ดูตัวหนังสือตัวยันนะครับ คมชัด ชัดนี่ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับนี่ครับ ดูความคมสิครับ โอ้โห เป็นแกะบล็อกได้สวยมากครับพระปีสี่ห้าเป็นรุ่นประสบการณ์เลยนะครับ รุ่นนี้การเจาะหูห่วงนะครับเนี่ยสวย เนี่ยดูครับผมไล่เรียงให้ดูตัวหนังสือต่างๆนะครับ คมวิดวิดเลยนะครับคมชัดนะครับ ฉัตรทองนี่ผมชอบมากครับสวย แนะนำให้เก็บนะครับรุ่นนี้ครับ อันนี้จากข้อมูลจากพี่ๆในสายบางคนบอกว่าแต่ก่อนเคยมีฝรั่งนะครับหนองวัวซอนี่ฝรั่งเยอะมากนะครับฝรั่งมาอยู่เนี่ย มีช่วงพระท่านแรงๆมีฝรั่งมาหาเช่าเหรียญแล้วเป็นหมื่นนะครับ นะนี่คือข้อมูลในในสายที่แต่ก่อนเขาเล่นกันนะครับโอ้โห เนี่ยเหรียญนี้แต่ก่อนแพงมากนะครับนี่ครับ ช่วงนี้เบานี่ผมแนะนำให้รีบเก็บเลยนะครับพระสวยด้วยนะครับนี่ครับ ดูตัวตัดดูอะไรครับ อืมเหรียญนี้เด็ดมากนะครับ เหรียญที่ผม อ่าปล่อยเช่าใน Shopee Lazada นี่ครับ เป็นเหรียญพร้อมเลี่ยมกันน้ำให้นะครับสวยครับ สภาพน่าจะสวยกว่าเหรียญเปล่านั่นอีกนะครับนี่ครับ วิดวีดเลยครับชอบมากนะครับผิวม่วงกำลังม่วงกำลังขึ้นลุ้งเลยครับ นี่ครับดู อันนี้เป็น โอ้จะส่องยากหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ในกรอบนะครับ อืมเหรียญนี้สวยมาก โอ้โห นี่ครับดูยันดูตรงสังฆติ โดดเด่นมากนะครับ นี่ครับดูด้านหลังครับด้านหลังรู้สึกจะสวยกว่าเหรียญนั้นอีกนะครับเหรียญที่เอาลงปล่อย นี่ครับขึ้นผิวประหลอดแล้วนะครับโอ้โห ผมสตาร์ฟผิวไว้ให้นะครับในกรอบกันน้ำอย่างดีครับเนี่ยดูครับสวยครับ ขึ้นลุงวิดวิดเลยครับโอ้โห เด็ดมากครับรุ่นนี้ครับเนี่ยดูครับ ห่วงก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ นี่ครับ ดูด้านนี้ครับ นี่ครับ มันจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าอันนี้อยู่ในกรอบประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจากคนหนองวัวซอแท้ๆเนี่ยปาก นี่ครับตรงจุดตรงปากนี่จะเหมือนกันเลยครับคมกริบเม็ดตานะครับโอ้โห สวยมากนะครับเหรียญนี้แนะนำครับแนะนำอันนี้เอามาแบ่งปันนะครับ น่าจะตั้งราคาไว้หกร้อยกว่าบาทมั้งครับอ่าหกร้อยกว่าบาทหก ห้าศูนย์นะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ยครับ ใครชอบพระมีประสบการณ์ก็เช่าหาได้นะครับสวยนะครับพระหลวงพ่อเจริญ อ่านะครับ รุ่นแรกผ่านไปนะครับ ต่อมาเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำให้เก็บเลยนะครับ เป็นอ่ารุ่นสายฟ้านะครับสร้างวิหารนะครับ วัดโนนสว่างเนี่ยครับเนี่ยปีห้าสองนะครับจะสร้างปีห้าสองนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับลูกศิษย์สำนักงานการไฟฟ้านะครับอยู่อุดรธานีอยู่การไฟฟ้าอุดรนี่แหละครับการไฟฟ้าอุดรสร้างถวายนะครับ เพื่อทำบุญนะครับนำเงินสมทบทุนปัจจัยเพื่อสร้างวิหารนะครับที่วัดโนนสว่างนี่เองนะครับ นี่คือทีเด็ดนะครับอันนี้เป็นเหรียญทรงหลวงพ่อจะหันเฉียงนะครับหันเฉียงนะครับ เหรียญนี้นี่สวยมากนะครับจะพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับนี่ครับ ผมไม่ค่อยได้นำพระหลวงพ่อพร้อมกล่องเดิมมา แบ่งปันเท่าไหร่นะครับนี่ครับความสวยงามนะครับ นี่อาจารย์เจริญฐานยุตโตนะครับวัดโนนสว่างนี่ครับตัวหนังสือคมกริบเลยนะครับเป็นแท่งเลยนะครับสวยครับ เหรียญนี้นี่โอ้โหสภาพผิวดูครับ ขึ้นลุงม่วงเลยครับสวยมาก ใครได้ใครซื้อไปนี่ผมแนะนำส่งเลี่ยมรีบส่งเลี่ยมเก็บสตาร์ผิวไว้เลยครับสวย เนี่ยครับ นี่ดูหูดู เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูรายละเอียดนะครับ สายฟ้าสร้างวิหาร ทีเด็ดนะครับรุ่นนี้นะครับจุดเด่นที่ผมชอบมากนะครับก็คือด้านหลัง ก็คือเป็นโค้ดนะเขาทำมาเป็นโค้ด อ่านี่ครับการไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเลยนะครับ สวยมากนะครับโค้ดเขาเนี่ยเดี๋ยวผมส่งให้ดู นี่ครับเด็ดมากนะครับ เป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าเก็บนะครับสายฟ้าสร้างวิหารเนี่ยครับ เป็นเนี่ยครับสัญลักษณ์การไฟฟ้านะครับแผนที่ประเทศไทยนะครับ โอ้โหคมกริบนะครับ เห็นหลายๆคนเอามาอ่าผมเห็นในสนามหลายๆเหรียญนี่ ผ่านเหรียญที่เขาไม่ได้เลี่ยมแต่เอาไปใช้งานครับโดนเหงื่อโดนอะไรจนโคตรลอกกันไปหลายเหรียญครับแต่เหรียญนี้ยังไม่ผ่านการใช้นะครับ แนะนำใครเช่าไปนะครับ เลี่ยมเก็บผิวค่อยนะแล้วค่อยนำไปใช้นะครับเพื่อโค้ดจะได้ติดอยู่ในเหรียญแบบสภาพสมบูรณ์นะครับ โอ้โหแล้วดูผิวพระครับ ม่วงปี๊ดเลยนะครับม่วงลุ้งเลยครับนะครับปีห้าสองครับดูยันนะครับยันห้าแถวเลยนะครับเป็นยันห้าแถวนะครับรุ่นนี้ สวยมากครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับเราต่อโค้ดซ้ำสองรอบครับเนี่ย นี่ครับรุ่นสายฟ้าสร้างพระวิหารนะครับเนี่ยน่าจะเป็นโค้ดวัดด้วยนะครับสองแล้วก็โค้ดการไฟฟ้านะครับ พระแท้แบบไม่รู้ พระแท้แบบไม่รู้จะแท้ยังไงแล้วนะครับอันนี้ครับสวยมากพร้อมกล่องเดิมนะครับ บอกเลยว่า ปกติไม่ค่อยหาพระพร้อมกล่องเดิมมาปล่อยเช่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับ นำมาแบ่งปันนะครับ นี่ดูครับความคมความสวยนะครับนี่ครับดูเส้นผมนะครับ อ่านะครับประกันแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ใครยังไม่มีนะครับพระหลวงพ่อเจริญประสบการณ์เยอะมากมายนะครับท่านเป็นพระที่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะครับ แล้วก็ช่องผมเนี่ยแต่ก่อนสมัยที่เอามาปล่อยในช่องแรกๆนี้ไม่คิดว่าจะขายดีนะครับ ขายไปขายมาหมดจนจะเกลี้ยงร้านเลยนะครับโดยเฉพาะนะครับลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่มาจากทางกรุงเทพเยอะมากนะครับที่มาสั่งนะครับผมส่งลงกรุงเทพเยอะนะครับ ลูกศิษย์เศรษฐีรวยๆเยอะนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาบางคนที่แวะมาทางอุดรนะครับมาฝังตะกรุดกับหลวงพ่อที่วัดโนนสว่างก็ โทรถามนะครับให้เอาพระไปส่งที่วัดก็มีนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ อ่านี่ใครยังไม่มีก็แนะนำนะครับแบ่งปันหลักร้อยนะครับ เหรียญนี้สามร้อยห้าสิบนะครับเหรียญสายฟ้าสร้างวิหารเอาเบาๆพอนะครับ เหรียญนี้หกร้อยห้าสิบพร้อมเลี่ยมนะครับคุ้มๆเลยนะครับ อ่านะครับผมประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับคนใกล้วัดนะครับเออ ไม่รู้จะหาแท้จากนี้ได้มากกว่านี้ได้ที่ไหนแล้วนะครับอ่าใครสนใจอยากเช่าบูชาครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับด้านล่างคลิปนะครับ Shopee และ Lazada เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับอ่า ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอ่า เอาลงคลิปฝากอ่าให้คนหายคิดถึงกันนะครับอ่าขอบพระคุณมากครับทุกท่านครับ